ลูกค้าของป้าซานะคะสองคนอีกคนนี้เป็นกระดูกทับเส้นค่ะกระดูกทับเส้นแล้วขาไม่มีแรงอะแล้วก็เขาก็เอาชาไปกินครั้งแรกสองกล่องแล้วเขากินหมดไปสองกล่องเสร็จแล้วก็ รู้สึกว่าขาเขามีแรง เดินได้อะแล้วก็ดีขึ้น ดีขึ้นรู้สึกว่าดีขึ้นแล้วเดินได้เขาก็เลยมาซื้อต่ออีกสองกล่องก็ขณะนี้ก็กำลังกินอยู่แต่ว่า เขาว่าเขากินถูกแล้วเขากินแล้วดีขึ้นแล้วมีอีกคนที่เขาเป็นโรคไตบวงแล้วก็คันตามผิวหนังคล้ายๆเหมือนเป็นภูมิแพ้เขากินแล้วเส้นหนึ่งเดือนนี่เป็นลูกค้าของป้าซันนะคะเส้นหนึ่งเดือนแล้วพอเขากินไปแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ดีขึ้นกินหมดไป5 กล่องแล้วเขาดีขึ้นไอ้ที่บวมๆนั่นไอ้ยุบลงแล้วก็คันตามตัวนั่นก็ตั้งหน้าพวกนี้ก็ยุบลงแต่ว่าก็ยังไม่หายขาก็ เพิ่งจะมาซื้อต่อจากป้าซาไปอีกเป็นเซตที่2ก็พี่ปาก็แนะนำว่าให้กินอย่างน้อยๆก็ให้กิน4 เดือนขึ้นไปถ้าคนที่เป็นแบบโรคเยอะแล้วก็ให้กิน4 เดือนขึ้นไปถึงจะเห็นผลถึงจะดีแต่ว่ากินแค่เดือน2 เดือนนี่คือแค่ทดลองเฉยๆว่าเรากินถูกหรือเปล่าแต่ ก็เลยลูกค้ากินแค่เดือนเดียวก็เห็นผลแล้วเขาก็ทำให้เขามีกำลังใจเขาก็มาซื้อต่อ
Nhờ do mà em nói mẹ chỉ sao sáng ta yếu chỉ tiền nhà cha mẹ chỉ tiền nhà cha lo mẹ chỉ mò mò chỉ dùng để cho có khó sự tiền nhà
อย่าละ อย่าละ
<coughs> mò chú mò mò hành tê yếu chuẩn chuẩn để yếu khu mình chỉ để tê
ค่ะ สวัสดีค่ะ
mẹ yếu khu lấy cứ hậu lấy cứ
โค้ชจอยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
bê lì bao lì
ขอบคุณ มากๆเลยค่ะที่มาเป็นกำลังใจ ค่ะ
cho chỉ lì họ tê mẹ ha bao họ ta <coughs> à trong là có ta trong có dù có ta trên xe yếu hậu tụ mong nó lo cho yếu cho hậu tụ mong ta mẹ chỉ hậu nó lo mẹ chúng thằng tao ta rong tê cùi rong là ha cùi hậu rong
ขอบคุณ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ ค่ะ
rong cái tê mò lưu lưu tê sáng ta yếu hậu ít xong có xong tên nó tê ha rong ó à cùi này cùi tu hậu tao bao lì yếu lưu chỉ lì nữa à cùi chạy ta cùi hậu tụ mong ít xong cho ở xong hậu ăn
อย่าละ <laughs> อย่าละอย่าละอย่า
<laughs>
ละ
à chỗ không tao yếu tê à yêu chỗ tiền bà lo mới hậu hủ này chú yêu hai rong này <laughs> yêu chỉ hậu tê yêu từ mót tăng tăng tê
อย่าละ โอเลยกู ว่าหาตรงจุดจอยเนี่ยจะเล่นหมดเนี่ยหอ
à yêu từ là cho chị tao thì tiền nhà mà không tê
แต่ ห้าหนึ่งมาจงกอตาเลยคือจะเล่นจ่อยงานเราคือ
nhờ
ในยปมห้าหอ แต่อาแต่ปังเลยอยู่จงคุยละหอ
chỉ lấy nhà lâu chỉ lấy cho nhà lâu ha à chỉ lấy cho nhà chứ sinh hơn đỡ ha tê
จะลุปังแต่
à帮来一靠就靠的有苦有啊的
จงคุยละแต่จูช่วงหนูที่กี่เท่าไรนะหอ
啊就只记得一个人背波是的啊就出的就弄呢就弄哎。啊，一个人活背波是哦，讲上了背波，讲做了背波，哎，要没啥但没好一点了的。
อย่าละ